せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีใหม่ของข้าดีงามกว่าผู้ใด บทที่สี่สิบเก้า เซียวเลี่ยงานยุ่งอยู่ทุกวัน เมื่อได้ทราบข่าวอันน่าเศร้าจากตำหนักบูรพาหลังตกใจก็ไม่ได้คิดอันใดมาก ตวัดพู่กันเห็นชอบตามคำขอของชายารัชทายาททันที เฉาซื่อได้รับบรรดาศักดิ์หลังตาย ร่วมฝังในสุสานเชื้อพระวงศ์ สี่นางกำนัลกับสี่ขันทีที่ปรนนิบัติอยู่ข้างกายในอดีต เต็มใจร่วมฝังเป็นเพื่อนเจ้านาย พิธีศพถูกจัดอย่างมีหน้ามีตา ภายหลังสกุลเฉาเองก็ได้รับการปลอบขวัญ เรื่องชายารองเสียชีวิตโดยกระทันหันของตำหนักบูรพา ประหนึ่งโยนก้อนหินลงไปในทะเลสาบ กระทั่งระลอกคลื่นยังกระเซ็นออกมาแค่เพียงเล็กน้อย แล้วก็กลับไปสงบราบเรียบไร้ร่องรอยตามเดิมแล้ว ในเวลาอันรวดเร็วก็ไม่มีผู้ใดยกเรื่องสตรีที่ชีวิตบอบบางยิ่งกว่ากระดาษผู้นี้ขึ้นมาอีก กลับเป็นชายารัชทายาทเพิ่งแต่งงานมาได้ไม่กี่วัน กำลังเต็มไปด้วยบรรยากาศมงคล กลายเป็นมาพบเจอเรื่องเศร้า หาได้ยากที่นางอายุยังน้อย กลับไม่มีการคิดเล็กคิดน้อยสักนิด ไม่เพียงแต่จัดการได้อย่างเหมาะสม ซ้ำยังทำทุกอย่างด้วยตนเอง ยิ่งดูใจกว้างมากคุณธรรม ชื่อเสียงดีงามขจรไปไกลอีกครั้ง จวนสกุลจางเองก็มีเกียรติมากขึ้นผ่านไปครึ่งเดือน ใกล้ถึงวันเกิดของมารดาชายารัชทายาท ภายในเมืองหลวง ขอแค่เป็นแขกสตรีของขุนนางลำดับหลักขั้นสี่ขึ้นไป ไม่มีผู้ใดไม่ไปร่วมแสดงความยินดีด้วย ฮองเฮาเองก็ส่งคนนำของแสดงความยินดีไปให้ ทั้งยังอนุญาตให้วันนั้นจางเฟิ่งถงได้กลับจวนไปเยี่ยมญาติเป็นกรณีพิเศษ จางฮูหยินได้โอกาสเข้าวังมาขอบคุณพระเมตตา หลังกลับไปแล้ว หลินหมัวมัวก็เดินเข้ามา โจวฮองเฮารู้ว่านางน่าจะเข้ามารายงานความคืบหน้าเรื่องที่หนก่อนตนเองลอบสั่งให้ไปสืบความเคลื่อนไหวของเซียวเลี่ยในคืนอภิเษกสมรสของรัชทายาท จึงสั่งให้นางกำนัลและขันทีทั้งหมดล่าถอยออกไป หลินหมัวมัวเอ่ยรายงานเสียงเบา ทูลฮองเฮาหม่อมฉันลอบตรวจสอบคนของเราหมดแล้วเมื่อสองวันก่อนในที่สุดก็สืบข่าวได้เรื่องหนึ่งบอกว่าในคืนนั้นเคยมีคนกลุ่มหนึ่งออกไปทางประตูอันติ้งทางทิศเหนือของเมืองหนึ่งในนั้นมีคนสวมเสื้อกันลมปิดบังใบหน้านั่งอยู่บนหลังม้าเท้าไม่เคยลงมาแตะพื้นมองไม่เห็นหน้าตาของเขาทหารเฝ้าประตูเมืองที่อยู่เวรในวันนั้นเองก็ไม่รู้จักบรรดาผู้ติดตามที่ไปด้วยหนึ่งในนั้นแสดงป้ายวังหลวงออกมาสั่งให้เปิดประตูดูจากลักษณะแล้วคล้ายจะเป็นขันทีอ่อนเยาว์ในวังหลวงคนเหล่านั้นออกจากเมืองแล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือไม่รู้ว่าไปที่ใดหากหม่อมฉันไม่ได้ข่าวมาผิดคนผู้นั้นน่าจะเป็นฝ่าบาทเพราะว่าคืนนั้นหลี่หยวนกุ้ยไปแสดงความยินดีที่จวนสกุลเผยผู้ที่อยู่รับใช้ฝ่าบาทคือชุยอินซุยรูปโฉมของขันทีอ่อนเยาว์ผู้นั้นฟังดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากชุยอินซุยนักเจ้าฮองเฮาขมวดคิ้ว บรรดาองครักษ์ใกล้ชิดข้างพระวรกายฝ่าบาทเหล่านั้นย่อมไม่อาจสืบข่าวมาได้หม่อมฉันจึงลองไปหยั่งเชิงชุยอินซุยบอกว่าฮองเฮาทรงทราบว่าเขาปรนนิบัติฝ่าบาทอย่างเหน็ดเหนื่อยต้องการตกรางวัลให้เขานึกไม่ถึงว่าขันทีผู้นี้จะเจ้าเล่ห์อย่างมากกล่าวว่าตนเองต้อยต่ำการได้ปรนนิบัติฝ่าบาทเป็นวาสนาที่บำเพ็ญมาเมื่อชาติก่อนมิกล้ารับของรางวัลจากฮองเฮาหากฮองเฮาต้องการประทานรางวัลให้จริงๆก็ขอให้บิดาบุญธรรมของเขารับไว้แทนเจ้านั่นตัดการสืบทอดทายาทไปแล้วแท้ๆแต่กลับกลิ้งกอกราวกับปลาหนีชิวอย่างไรอย่างนั้นหม่อมฉันคุยไปไม่กี่ประโยคก็ทราบแล้วว่าถ้าคิดอยากถามอะไรจากปากขันทีผู้นี้เกรงว่าจะคาดหวังอะไรไม่ได้มากจึงไม่กล้าพูดชัดเกินไปกลัวว่าเขาจะกลับไปรายงานหลี่หยวนกุ้ยหากให้ฝ่าบาททรงทราบเรื่องจะกลายเป็นการสร้างปัญหาให้ฮองเฮาแทนจึงกลับมาล้วนเป็นความไร้ประโยชน์ของหม่อมฉันขอฮองเฮาได้โปรดลงโทษด้วยเพคะ หลินหมัวมัวเอ่ยจบเห็นหัวคิ้วของโจฮองเฮาขมวดเข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆจึงรีบร้อนหมอบตัวลงโขกศีรษะขอรับโทษผ่านไปครู่ใหญ่ก็ยังไม่ได้ยินพระนางเอ่ยอะไรนางลอบช้อนตาขึ้นมองเห็นดวงตาพระนางจ้องเขม็งไปข้างหน้าคล้ายกำลังใจลอยคิดถึงบางอย่างอยู่ท่าทางแปลกประหลาดชั่วขณะหนึ่งไม่กล้าพูดอะไรอีกได้แต่กลั้นหายใจเฝ้ารอเงียบๆผ่านไปครู่ใหญ่ในที่สุดก็ได้ยินเสียงฮองเฮาเอ่ย เจ้ามั่นใจว่าคืนนั้นฝ่าบาทเสด็จออกจากเมืองไปทางทิศเหนือจริงๆหลินหมัวมัวรีบผงกศีรษะอย่างแรงมั่นใจแปดเก้าส่วนเพคะเป็นคนกลุ่มนั้นแน่โจฮองเฮากล่าวต่อ เจ้าส่งคนที่ไว้ใจได้ออกไปแอบถามที่วัดฉือเอินทางทิศเหนือของเมืองให้ข้าทีว่าคืนนั้นที่วัดมีกลุ่มคนพิเศษอะไรไปเยือนหรือไม่หลินหมัวมัวเป็นแม่นมของโจฮองเฮาตอนนั้นที่ฮ่องเต้เฒ่าตัดสินใจให้โจฮองเฮาแต่งกับเซียวเลี่ยนางเองก็ติดตามมาด้วยรับรู้ความลับบางอย่างที่คนนอกไม่รู้จึงพลันอึ้งไปนึกเรื่องอะไรขึ้นมาได้ก็สูดลมหายใจเย็นเยือกเอ่ยฮองเฮาจะตรัสว่าคืนนั้นฝ่าบาทเสด็จไปที่วัดฉือเอินแห่งนั้นหรือเพคะกล้ามเนื้อใบหน้าโจฮองเฮากระตุกกัดฟันเอ่ยกลางดึกกลางดื่นลอบออกจากวังซ้ำยังเป็นทางทิศเหนือของเมืองหากมิใช่ที่นั่นยังจะเป็นที่ใดได้อีกผ่านไปหลายปีเพียงนี้เดิมข้าหลงคิดว่าพระองค์ทรงวางลงได้นานแล้วคิดไม่ถึงว่าจวบจนตอนนี้พระองค์กลับยังทรงคิดคะนึงหาไม่เสื่อมคลายเพิ่งเข้าเมืองหลวงได้ไม่กี่วันคนเป็นไม่สนกลับวิ่งไปรำลึกถึงภรรยาที่ตายไปทางด้านนั้นพระนางหยุดเอ่ยกระทันหันริมฝีปากสั่นระริกเล็บแหลมคมสิบนิ้วจิกลึกเข้าไปในฝ่ามือสุดท้ายพระนางก็ผ่อนลมหายใจยาวลุกขึ้นยืนกล่าวเสียงเย็นเจ้าไปสืบมาเดี๋ยวนี้ได้ข่าวเมื่อใดให้มารายงานข้าทันทีหลินหมัวมัวขานรับคลานลุกขึ้นจากพื้นแล้วกลับตัวล่าถอยออกไป งานวันเกิดของจางฮูหยินชายารัชทายาทได้รับอนุญาตให้กลับจวนมาเยี่ยมญาติในวันนั้นเบื้องหน้าประตูจวนสกุลจางมีรถม้าหรูหราไปมาไม่ขาดสายผู้ที่มาล้วนเป็นแขกสตรีจากจวนต่างๆเนื่องจากชายารัชทายาทมาร่วมแสดงความยินดีกับมารดาด้วยสกุลจางกลัวว่าจะเกิดเหตุล่วงเกินกันตั้งแต่เช้าจึงลุกมาจัดการปิดถนนทั้งหลายมาถึงตอนพลบค่ำแสงโคมสว่างไสวไม่ขาดตอนตั้งแต่หัวจรดปลายถนนประดุจยามกลางวันแขกสตรีจากจวนต่างๆทยอยกันมาถึงรถม้าและเกี้ยวที่หยุดหัวท้ายจอดเรียงแถวติดกันถึงกับจอดเต็มถนนทั้งสายคนเดินถนนชะเง้อคอมองจากที่ไกลๆเห็นแต่รถม้าหรูหรายากจะพรรณนาแม้โดยส่วนตัวแล้วเผยเย่าอันกับเซียวอินถังจะไม่มีการไปมาหาสู่กันแต่เปลือกนอกยังคงต้องปรองดองหลังเซียวเลี่ยเข้ามาในเมืองหลวงฐานะของสกุลเผยสกุลจางสกุลโจวทุกวันนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นตระกูลที่รุ่งเรืองที่สุดของเมืองหลวงโดยปกติแล้วจะมีคนมาผูกมิตรเชื่อมสัมพันธ์ไม่ขาดสายวันนี้เป็นวันเกิดของจางฮูหยินเทียบเชิญได้ถูกส่งไปยังจวนสกุลเผยตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเชิญซินฮูหยินเมิ่งฮูหยินกับสะใภ้ใหญ่สกุลเผยที่เพิ่งแต่งเข้าไปได้ไม่นานมาเป็นแขกด้วยกันทั้งหมดปลายยามเซินเจินยาฝูติดตามซินฮูหยินกับเมิ่งฮูหยินออกจากจวนซินฮูหยินนั่งรถม้าไปเองคันหนึ่งเมิ่งฮูหยินเรียกให้เจินยาฝูนั่งไปด้วยกัน หน้าหลังสองฝั่งมีบ่าวรับใช้ของตระกูลคอยติดตาม ภายในรถม้าด้านหลังเป็นสาวใช้และบ่าวหญิงอาวุโส มุ่งหน้าไปที่จวนสกุลจาง เมื่อมาถึงด้านหน้าประตูจวนสะใภ้สกุลจางที่ทำหน้าที่รอต้อนรับอยู่ก็พาเข้าไป ยังไม่ทันเดินเข้าไปถึงประตูรอง ก็ได้เห็นจางฮูหยินเดินออกมาต้อนรับด้วยตนเอง พร้อมบ่าวหญิงอาวุโสแล้ว วันนี้จางฮูหยินสวมชุดตัวใหม่สีแดงเข้ม ลายอายุมั่นขวัญยืน สวมแถบคาดหน้าผากประดับอัญมณีปักดิ้นทองหรูหราสูงส่ง สีหน้าสดใส จับมือซินฮูหยินอย่างสนิทสนม ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันเล็กน้อย แล้วยิ้มเอ่ย ข้าก็แค่จัดงานวันเกิดให้พอสนุกสนานเท่านั้น เดิมทีก็ไม่คิดว่าจะรบกวนแขกสูงศักดิ์อย่างพวกท่าน เพียงแต่ฮองเฮาตรัสว่าช่วงก่อนหน้านี้ลำบากชายารัชทายาทแล้ว ให้นางได้กลับบ้านมาพักผ่อน แล้วจัดงานให้สนุกสนาน ข้าคิดว่าในเมื่อฮองเฮาทรงกำชับมาเช่นนี้ จึงตัดสินใจตั้งเวทีงิ้วที่กลางลานบ้านเสียเลย แล้วก็เชิญบรรดาฮูหยินที่ปกติสนิทสนมกันมาร่วมชมงิ้วด้วย ทำเช่นนี้ถึงจะน่าสนใจ ตระกูลอื่นๆก็ช่างแล้ว ทุกวันนี้คุณชายใหญ่สกุลพวกท่านได้รับความสำคัญจากฝ่าบาท ได้ยินมาว่าจวนพวกท่านเองก็มีแขกสูงศักดิ์มาเยือนไม่ขาดสาย เดิมข้าคิดว่าวันนี้ฮูหยินจะไม่มีเวลามาหาข้าเสียด้วยซ้ำ นึกไม่ถึงว่าจะมาถึงแล้ว ช่างเป็นเกียรติแก่ตระกูลข้าจริงๆ บุตรชายคนโตเป็นหน้าเป็นตา เจินยาฝูจับสังเกตได้ว่ารอยยิ้มของซินฮูหยินไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่นัก เพียงแต่คนอื่นมองไม่ออก แล้วก็ไม่ได้เก็บไปใส่ใจเท่านั้น จางฮูหยินเอ่ยทักทายเมิ่งฮูหยินต่อ ก่อนสุดท้ายสายตาจะมาตกอยู่บนร่างเจินยาฝู แล้วมองนางคร่าวๆคราหนึ่ง เจินยาฝูยอบกายลงคารวะจางฮูหยิน จางฮูหยินยิ้มแย้มเอ่ย นี่คงจะเป็นสะใภ้ใหญ่ที่ฝ่าบาททรงมอบสมรสพระราชทานให้ ถือเป็นโฉมงามผู้หนึ่ง แค่เห็นข้าก็รู้สึกเอ็นดูแล้ว อย่าเอาแต่ยืนกันอยู่ตรงนี้เลย รีบเข้าไปข้างในกันเถอะ เอ่ยจบก็นำซินฮูหยินและคนอื่นๆเข้าไปข้างใน ตลอดทางล้วนพูดคุยหัวเราะยิ้มแย้ม ระหว่างเดินผ่านประตูหลายบาน ไม่ได้เห็นบ่าวชายสักคน ทุกคนล้วนเป็นสาวใช้ ไม่ก็บ่าวหญิงอาวุโส สุดท้ายจึงเดินเข้าไปในโถงจัดงานวันเกิดที่ตกแต่งออกมาสำหรับวันนี้โดยเฉพาะ ภายในห้องตกแต่งอย่างเลิศหรูหลากหลายสีสัน ข้างในนั้นมีคนมาถึงหลายคนแล้ว สตรีมากมายแต่งกายงดงามหรูหรา แต้มชาติพรมน้ำปรุงหอม กลิ่นลอยเข้ามาปะทะจมูก แขกสตรีจากจวนต่างๆ ไม่มีผู้ใดไม่แต่งกายงดงามแพรวๆ บ้างกำลังพูดคุยกัน บ้างกำลังดื่มชา เสียงหัวเราะดังขึ้นไม่ขาดสาย ยามได้เห็นจางฮูหยินเดินนำแขกเข้ามาด้วยตนเอง จึงทยอยกันหันมองไป นี่เป็นครั้งแรกหลังแต่งงานกับเผยโย่วอันที่เจินยาฝูปรากฏตัวในงานเลี้ยงของสตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวง เสี่ยวเลี่ยให้ความสำคัญต่อเผยโย่วอันถึงขั้นมากไปกว่าเว่ยกัวกงในปีนั้น และก็เป็นเพราะเผยโย่วอัน สกุลเผยจึงกระโดดขึ้นสูง กลายมาเป็นตระกูลสูงศักดิ์อันดับหนึ่งของเมืองหลวง ชื่อเสียงโด่งดัง ประหนึ่งช่วงรุ่งโรจน์ในตอนที่เผยเหวินจิงเข้ามาอยู่ในวังหลวงเมื่อหลายปีก่อน บรรดาแขกสตรีที่อยู่ในนั้นมีผู้ใดบ้างไม่รู้จักซินฮูหยินกับเมิ่งฮูหยิน เมื่อเห็นแขกสตรีสกุลเผยมาถึงแล้ว ต่างพากันเดินมาต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้เจินยาฝูเป็นแค่ตัวประกอบ การแต่งกายของนางย่อมไม่ดูโอ้อวด แต่ก็ไม่กล้าละเลย ด้วยรู้ว่ารูปโฉมตนเองค่อนข้างไปทางอ่อนหวานจำเป็นต้องแต่งกายไปในทางที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หลังอาบน้ำเสร็จจึงเขียนคิ้วอ่อนๆประแป้งบางๆ แต้มชาดจางๆ วาดริมฝีปากด้วยชาด รวบผมเกล้าสูง ประดับปิ่นทองคู่ต่างหูหยก ชุดเป็นกระโปรงจับจีบสิบสองผืน ทำมาจากด้ายทอง อ่อนหวานประดุจหางหงส์ บนกระโปรงทุกผืนยังปักลายบุปผาและนกที่แตกต่างกันในสี่ฤดู ทั้งสง่างามและหรูหรา งานแต่งงานของเผยเย่าอัน ไม่เพียงแต่ได้สมรสพระราชทานจากฮ่องเต้ ยังได้รับเกียรติจัดงานในวันเดียวกับรัชทายาทด้วย ทว่าผู้ที่แต่งด้วยกลับเป็นญาติผู้น้องจากตระกูลพ่อค้าแห่งเฉียนโจว ตอนที่เจินยาฝูยังไม่ได้ปรากฏตัว ก็ดึงดูดความสนใจจากผู้คนจำนวนไม่น้อยแล้ว ในตอนนี้ติดตามฮูหยินจำนวนหนึ่งเข้ามา แม้ตำแหน่งจะอยู่ค่อนไปทางด้านหลัง แต่ทันทีที่เข้ามาในโถงจัดงาน คนกว่าครึ่งล้วนกำลังมองดูนาง เห็นนางรูปโฉมงดงามอ่อนหวาน ชั่วขณะหนึ่งต่างมองกันโดยไม่ละสายตา บรรดาแขกสตรีในห้องโถงวันเกิด มีบางส่วนที่เจินยาฝูรู้จัก ยกตัวอย่างเช่น ชายาจูกัวกง กับชายาอันหยวนโห ก่อนหน้านี้ล้วนเคยไปมาหาสู่กับสกุลเผยกันทั้งคู่ แต่ที่ไม่รู้จักกับมีมากกว่า ย่อมไม่อาจขาดการพาไปแนะนำตัวได้ บนใบหน้านางประดับรอยยิ้มน้อยๆอยู่ตลอดเวลา แม้จะพูดน้อย แต่ล้วนตอบรับได้อย่างเหมาะสมยิ่ง ต่อให้ในนั้นมีคนที่ดูถูกชาติกำเนิดของนาง แต่จากตำแหน่งในตอนนี้ของเผยเย่าอัน ยังจะมีผู้ใดกล้าล่วงเกินนางตรงๆอีก ผู้ที่อาวุโสกว่านาง แต่ละคนล้วนกระตือรือร้นเป็นที่สุด ผู้ที่อายุเท่านาง ไม่มีผู้ใดไม่ประจบประแจงอย่างระมัดระวัง จนถึงขั้นถ่อมเนื้อถ่อมตัว สิ่งที่เรียกว่าภรรยาสูงศักดิ์ตามสามี ก็คงประมาณเช่นนี้ ภายในนั้นมีฮูหยินของจวนหลิวจิ่วเสา กับฮูหยินของจางเจิ้งเต้าอยู่ด้วย ความรุ่งเรืองในวันนี้ของจางเจิ้งเต้าล้วนมาจากการแนะนำของเผยโย่วอัน ส่วนหลิวจิ่วเสาในคราวศึกที่อู่ติ้ง เขาถูกจับเป็นเชลยจากแนวหน้า หากมิใช่เพราะเผยโย่วอัน ไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งในตอนนี้ เกรงว่าทุกวันนี้ทั้งครอบครัวคงกลายเป็นวิญญาณ ภายใต้คมดาบของซุ่นอันอ๋องไปหมดแล้ว หูหยินทั้งสองเองก็ไม่รอให้คนนำมาทำความรู้จัก แต่เป็นฝ่ายเดินไปเปิดบทสนทนากับเจินยาฝูก่อน ท่าทางกระตือรือร้น ความรู้สึกซาบซึ้งใจที่มีมากล้นเกินกว่าจะแสดงออกด้วยคำพูดได้ ในตอนที่เจินยาฝูกำลังคุยกับฮูหยินทั้งสองนั้น พลันเห็นเมิ่งฮูหยินพาสตรีผู้หนึ่งเดินแทรกกลุ่มคนมุ่งหน้ามาทางตนเอง อีกฝ่ายสวมชุดสีม่วงเงาตัวใหม่ ดวงตามองตรงมาหา บนใบหน้าประดับรอยยิ้มประจบประแจง เจินยาฝูจะจดจำไม่ได้ได้อย่างไร สตรีผู้นี้มิใช่ใครอื่น แต่เป็นซ่งฮูหยิน ท่านยายของเฉวียนเกอเอ๋อผู้นั้น สมัยที่ซุ่นอันอ๋องเป็นฮ่องเต้ สกุลซ่งรุ่งโรจน์อยู่หลายปี ภายหลังเซียวเลี่ยยกทัพบุกมาถึงเมืองหลวง กองทัพใหญ่ยังไม่ทันมาถึง ก็ได้ยินมาว่าในกลุ่มขุนนางชุดแรกที่ลอบสวามิภักดิ์ต่อเขา ในนั้นมีสกุลซ่งอยู่ด้วย หลังเซียวเลี่ยขึ้นครองราชย์ก็ไม่ได้ซักไซ้หาความรับผิดชอบกับสกุลซ่ง แต่ดูเหมือนจะค่อนข้างชิงชังสกุลซ่งอยู่บ้าง ตำแหน่งขุนนางจึงถูกลดขั้นลงเรื่อยๆ ใต้เท้าซ่งจากขุนนางลำดับหลักขั้นสองในตอนแรก ก็ลดลงมาจนกลายเป็นขุนนางลำดับหลักขั้นหก เป็นผู้ช่วยของกองพิธีบวงสรวงที่ไม่โดดเด่นเลยสักนิด ในงานเลี้ยงเช่นนี้ล้วนอาศัยที่ซ่งฮูหยินวิ่งวุ่นไปทั่ว ส่งของขวัญให้จำนวนมาก ถึงได้รับเทียบเชิญมาในที่สุด ในตอนนี้ถึงได้มายืนอยู่ที่แห่งนี้ เมิ่งฮูหยินนำซ่งฮูหยินมาถึงหน้าเจินยาฝูด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ก่อนหันหลังขมวดคิ้วกระซิบข้างหูนาง อาฝู เมื่อครู่สตรีผู้นี้เอาแต่ติดตามข้า ต้องการให้ข้าพานางมาคุยกับเจ้า ข้าปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เลยได้แต่พามา เจ้าแค่ตอบรับส่งๆไปสองสามคำ แล้วไล่จากไปก็พอ ตอนที่เจินยาฝูเตรียมตัวแต่งงาน ซ่งฮูหยินก็เคยถือของขวัญมาเยี่ยมถึงจวนอย่างหน้าหนา นอกจากนำพวกของล้ำค่าที่สกุลนางเคยมอบไปให้คืนกลับมา ยังเพิ่มสิ่งของมาหลายอย่างด้วย เมิ่งซื่อจะยอมรับผลประโยชน์ดีๆจากนางได้อย่างไร ทันทีที่ส่งคนจากไป ก็สั่งให้บ่าวรับใช้คัดเลือกสิ่งของที่เพิ่มเข้ามาส่งกลับคืนไปทันที เมื่อนึกไปถึงอดีตว่ามารดาต้องได้รับความไม่เป็นธรรม ทั้งเอาอกเอาใจอีกฝ่าย รับโทสะของซ่งฮูหยินเพื่อนางอย่างไรบ้าง ไม่เจอตัวคนก็ช่างเถอะ ตอนนี้ได้เห็นอีกฝ่ายยังหน้าด้านไร้ยางอาย มาพูดคุยด้วย ยังจะมีสีหน้าดีๆได้อย่างไร เจินยาฝูกดข่มความรังเกียจในใจ เผยยิ้มเอ่ย ท่านแม่บุญธรรมสบายดีหรือไม่ ซ่งฮูหยินรีบโบกไม้โบกมือยิ้มสู้ตอบ ข้าจะกล้ารับคำเรียกขานเช่นนี้จากสะใภ้ใหญ่ได้อย่างไร ข้านับเป็นแม่บุญธรรมประสาอะไร สะใภ้ใหญ่เรียกข้าว่าฮูหยิน ข้าก็แทบจะไปกราบพระแล้ว ข้าได้ยินว่าทุกวันนี้มารดาเจ้ายังอยู่ที่เมืองหลวง ข้ารู้สึกคิดถึงนางอยู่ไม่น้อย อยากจะไปเยี่ยมนางมาโดยตลอด เพียงแต่รู้ว่านางยุ่ง กลัวว่าหากไปเยี่ยมเยือนกระทันหัน จะเป็นการรบกวนได้ ไม่รู้ว่าช่วงนี้พอจะมีเวลาว่างบ้างหรือไม่ ในคำพูดล้วนแฝงไปด้วยการประจบประแจง ฉะไหนเลยยังจะมีสีหน้ายโสโอหัง เหมือนในอดีตอีก หลังข่าวที่ฮ่องเต้มอบสมรสพระราชทานให้กับเผยเย่าอัน ส่งไปถึงเฉียนโจว พี่ชายเจินเย่าถิงก็ออกเดินทางมาเมืองหลวงแล้ว รอได้เจอหน้ากัน ก็จะรับมารดาเมิ่งซื่อกับเฉียนโจวไปด้วยกัน คำนวณจากวันเวลาผ่านไปอีกสองสามวัน ก็น่าจะมาถึงแล้ว เจินยาฝูไม่มีทางระบายโทสะด้วยการทำให้สตรีผู้นี้อับอายต่อหน้าทุกคน แต่ก็ไม่มีทางยอมให้นางสบโอกาสหาผลประโยชน์ได้ นางตอบว่า ท่านแม่ข้ายุ่งอยู่บ้างจริงๆ ระยะนี้มีแขกมาเยี่ยมไม่ขาดสาย ไม่มีเวลาพักผ่อนแม้แต่น้อย เหน็ดเหนื่อยมากนัก หากฮูหยินไม่มีธุระสำคัญอันใด ข้าขอรับความปรารถนาดี แทนท่านแม่ก็พอเจ้าค่ะ ซ่งฮูหยินผงกศีรษะอย่างจืดเจือน ใช่แล้วใช่แล้ว ฮูหยินเหนื่อยมากจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะพักผ่อนให้มากเจินยาฝูยิ้มรับบางๆ ทันใดนั้น พลันมีขันทีในวังผู้หนึ่ง เดินเข้ามาข้างในอย่างรวดเร็ว รายงานว่าชายารัชทายาทมาถึงแล้ว ทุกคนที่อยู่ในห้องโถงงานวันเกิด ต่างหยุดเรื่องที่กำลังทำอยู่ทันที ยืนเรียงกันตามลำดับขั้น ก่อนพากันเดินตามจางฮูหยินออกไปต้อนรับ เจินยาฝูตามคนอื่นๆ มาหยุดอยู่ที่ประตูรอง ช้อนสายตาขึ้น เห็นที่ด้านนอกประตูใหญ่ ปรากฏกลุ่มคนตั้งขบวน ขันทีกับนางกำนันถือธงและพัด ทยอยกันตามเข้ามา ขันทีน้อยผู้หนึ่ง ค้อมตัวเดินไปข้างหน้า เลิกม่านของเกี้ยววังที่ห้อยยาวจรดพื้น จางเฟิ่งถงก้าวออกมาจากเกี้ยว จางฮูหยินนำแขกสตรีทุกคนมาต้อนรับนางเข้าไป ภาพเหตุการณ์ยิ่งใหญ่เอิกกระเริกถึงที่สุด เจินยาฝูยืนแยกอยู่ริมทางกับคนอื่นๆ มองดูจางเฟิ่งถงถูกคนห้อมล้อม เดินเข้ามาข้างในด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม นางสวมอาภรณ์ชาววัง รูปโฉมสูงสง่า แสงโคมส่องสะท้อนตัวนาง จนเปล่งประกายจับตา แสดงท่วงท่าของฮองเฮาแห่งต้าเว่ยในอนาคต ออกมาอย่างเปิดเผย รอจนเดินเข้ามาใกล้แล้ว บรรดาฮูหยินลำดับขั้นสองลงไป ก็นำเหล่าคุณหนูทยอยกันยอบกายลงคารวะให้นาง ตำแหน่งของเจินยาฝูยืนอยู่แถวหน้า เวลาพบชายารัชทายาทไม่ต้องคุกเข่าคำนับ ในตอนที่มองดูอีกฝ่ายเดินผ่านหน้าตนเองไป จางเฟิ่งถงก็หันหน้ากลับมา ท่าทีคล้ายจะเห็นเจินยาฝูโดยบังเอิญ บนใบหน้าปรากฏรอยยิ้ม หยุดฝีเท้าลง ถึงกับหันตัวเดินมาหยุดลงตรงหน้าเจินยาฝู เจินยาฝูทำการคารวะทั่วไปให้จางเฟิ่งถง จางเฟิ่งถงบอกให้ลุกขึ้น พร้อมกับบอกให้คนที่คุกเข่าอยู่ข้างทางลุกขึ้นมาด้วยเช่นกัน แล้วยิ้มเอ่ยกับทุกคน ข้ากับเผยฮูหยินรู้จักกันมานานแล้ว น่าเสียดายที่ต่างคนต่างมีงานยุ่ง ไม่ได้คบหากันอย่างสนิทสนม ทำให้ข้ารู้สึกเสียดายมาโดยตลอด คืนนี้ขออาศัยโอกาสอันดีนี้ได้พูดคุยกับเผยฮูหยินอย่างเต็มที่ เอ่ยจบก็จับมือเจินยาฝู ต้องการให้นางเดินเข้าไปข้างในพร้อมตนเอง ทั้งยังยิ้มเอ่ยกับจางฮูหยินว่า ท่านแม่ ประเดี๋ยวอย่าลืมจัดตำแหน่งของเผยฮูหยิน เอาไว้ใกล้ๆกับข้านะเจ้าคะ คนได้เห็นว่าชายารัชทายาทเองก็ให้ความสนิทสนมกับเจินยาฝู สายตาที่มองไปยังเจินยาฝูจึงยิ่งเพิ่มความอิจฉามากเดิม
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ